คฤหาสน์หรูแม่พลอยไพลินแม่แท้ๆเวียร์ แบ่งสมบัติแยกกันอยู่คฤหาสน์หรูแม่พลอยไพลินแม่แท้ๆเวียร์ เรียกได้ว่าโด่งดังเป็นซุปตาติดลมบนอยู่แถวหน้าของประเทศไทยสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศพระเอกซุปตาเบอร์ต้นของประเทศจากเมืองขอนแก่น และเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นยังสาวและสวยอยู่มากๆ โดยปัจจุบันคุณแม่พลอยไพลินคณารศนั้นได้อาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถาวร ไม่ได้กลับมาประเทศไทยแต่อย่างใด แต่ทางด้านคุณแม่และเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ยังได้คอยติดตามติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งหากมีเวลาว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็จะบินไปหาคุณแม่อีกด้วย และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่จะอยู่ไกลกัน แต่สนิทกันมากๆทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์เองก็มักจะออกมาแซวคุณแม่อยู่บ่อยๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณแม่นั้นยังสวยมากๆ คุณแม่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นมีดีกรีเป็นถึงอดีตนางงามสงกรานต์ บอกเลยว่าการเวลาทำอะไรคุณแม่ไม่ได้ สามารถยืนข้างบุตรชายได้เหมือนเป็นพี่สาวเลยก็ว่าได้ แถมยังเคยประกอบอาชีพเก่าเป็นถึงนางพยาบาลอีกด้วย และเจ้าตัวก็ดีใจมากที่ได้มีสะใภ้คนน่ารักอย่างวิกกี้ได้อัปเดตถึงคุณแม่ของตัวเองที่อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยว่า ตอนนี้กำลังสร้างบ้านหลังใหม่อยู่ โดยที่ตนเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ เลยถือว่านี่เป็นของขวัญวันแม่ไปเลย อย่างไรก็ตามสถานการณ์โควิดที่อเมริกายังคงไม่สู้ดีนัก ตนจึงอยากจะบอกกับแม่ให้ระวังตัวอยู่ตลอด แต่ด้วยความที่คุณแม่เป็นพยาบาล เขาเลยมีวิธีดูแลตัวเอง ทำให้ตนหมดห่วงไปได้เปราะหนึ่ง คุณแม่ก็เหมือนเกษียณครับ เวลาที่อยู่ต่างประเทศเขาเกษียณ เขาก็จะชอบไปอยู่ริมทะเล หรือว่าไปอยู่ติดภูเขา มีบ้านเล็กๆ ชิลๆ สบายๆ เราก็บอกเลยว่าดีครับแม่ มีอะไรขาดเหลือเดี๋ยวผมส่งเงินให้ไปช่วย ที่อเมริกาโอครับ คุณแม่ก็เป็นพยาบาลเนาะ เขาก็มีวิธีการดูแลตัวเอง รู้ว่าต้องดูแลสุขภาพอนามัยอย่างไร เราก็ไม่ห่วง ไม่เป็นห่วงเขาหรอก เขาเป็นพยาบาล ไม่นานมานี้ ทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสาว อายุครึ่งเดือน โดยโพสต์ข้อความเอาไว้อีกว่า ตัวตึง วิรินเบาๆ กับมามีหน่อยนะครับ พ่อแม่มือใหม่ ไม่ได้นอนกันเลย รักบุตรครับ รักคุณย่ารักนะครับ ต้องบอกเลยว่าทำเอาคุณย่าหลงหลานหัวปักหัวปั๊ม เมื่อแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์เจอหลานสาวน้องวิริน ทายาทคนแรกตระกูลคณารศเป็นครั้งแรก โดยงานนี้คุณย่าก็ได้อวดโมเมนต์ขณะอุ้มหลานพร้อมระบุข้อความว่า แปลว่า เจ้าหญิงน้อยของฉัน พวกเรารักคุณมาก และทุ่มรับขวัญน้องวิริน บุตรสาวเวียร์ ศุกลวัฒน์ มีอายุครึ่งเดือน โดยคุณย่าได้โพสต์ ระบุข้อความว่า ครอบครัว รอยยิ้ม ความสุข แต่งานนี้ก็สะดุดถุงทองคำสีส้มที่วางอยู่ข้างๆน้องวิริน หลังมีอายุครบครึ่งเดือนอีกด้วย